ปาดติโทพ่อแม่พี่น้อง
มามาฟังเสียงเด็ดก่อนมาฟังเสียงเด็ดเสียงเด็ดแบบว่า นี่ให้ให้เล่าใจก่อนแล้วค่อยเข้าไป ติดตาม อันในรูปแบบเต็มในคลิปวิดีโอเด้อจ้ะเด้ออันนี้แค่เรียกน้ำย่อยนะจ๊ะเบิ่งทีละพี่น้อง เบิ่งทีละ นี่นี่แค่เรียกน้ำย่อยนะจ๊ะผักกุมฝรั่งเด้อจ้ะเด้อเมเบิลจ้ะเมเบิลพี่น้องจ๋าเข้าไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอในรูปแบบเต็มได้เลยนะจ๊ะจะฟินแค่ไหนโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะคุณนะพี่น้องจ๋า ไปชมกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark แทนแทน
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มาดามเห็ดมัสรูมเลยค่ะเด้อ
พ่อแม่พี่น้อง จ้า
สิพามาเห็ดหยังหูบ่มื้อนี้เห็นอะไรไหมคะข้างหลังเห็นอะไรไหมคะพี่น้องจ๋า
ดีนะจ๊ะ จ้า ผักกุ่มเป็นพ่วงเป็นพ่วงอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะแม่นโพดโพ
อยากให้พ่อแม่พี่น้องเห็นเทิงๆค่ะมันโดกโดกเบิ่งเด้
งามคักงามแน่จ้าพ่อแม่พี่น้อง
ว่าถ้าบ่ย้อนแสงนี่นะสิถ่ายเบิ่งค่ะพี่น้องแต่ว่าเบิ่งแค่นี้ก็ฟินแล้วล่ะยะไม่พูดมากไม่พูดพร่ำทำเพลงมันลุยลงมือกันเลยจ้ะพี่น้องจะสิเด็ดมันมันเด็ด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 
แม่นจ้ะ ว้าย
อุ้ย
มาจ้าพ่อแม่พี่น้องมาดามเราสิลุยแล้วบัดนี้
ถือจังสี่ล่ะถือได้กับบ่คักกับตากันได้มามาใกล้ๆพี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ชื่อจังใดกับบ่คัก
นี่ นี่เด้อจ้ะลักษณะให้สังเกตดีๆเด้อจ้ะเด้อเพราะว่ามันจะมีต้นดอกไม้เนาะ
จ้า
มันสิคล้ายๆกันเนาะสิแต่ว่าอันนี้นี่คือผักกุ่มล่ะเพิ่นล่ะจ้ะนี่เพราะว่าเบิ่งใบเพิ่นเนาะนี่จ้ะ
จ้า
นี่ เพราะว่าช่วงนี้ผัก ต้นหมากต้นไม้เพิ่นก็ออกเดิงออกดอกคือกันเก็บกันให้ระวังเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าอย่าไปเก็บดอกไม้มากินนะจ๊ะคุณแด้เบิ่น
กินก็ให้ศึกษาดีๆในเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเป็นห่วงสุคนเด้อจ้าเด้อ
แม่น มันสิเบื่อบ่มันหยังอ้าวลืมใส่ถุงมือ ถุงมือข่อยอยู่ไส
ต้องใส่มันดอกนะ
ใส่ใส่ใส่บ่ได้บ่ได้เพิ่น มาเด้อพี่น้องจ๋าสิมาฟินน้ำมาดามอีกแล้วมามาลุยลุยกันเลยจ้ะ
บ่ต้องใส่มันดอกจะใส่ใส่มันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมานำกันก็
ใส่ใส่
เริ่มคัดคอกันแล้ว
บ่ทันได้บ่ทันได้ใดก็เอาอีกแล้ว
บ่ได้ใดพ่อแม่พี่น้องพอแต่เริ่มต้นเปิดพระมังกั้งขึ้นมาก็คัดคอกันโลดพ่อแม่พี่น้องจ้า
เจ้าภาคไว้เด้อข่อยสิเก็บบ่ได้เพิ่น
จ้าจ้าโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวสิมาสอยสู่ฟังพ่อแม่พี่น้อง ซอยซอยพี่น้องฟังซอยกระบุงน้องจอยเก็บจังใดก็บ่เคยตนล่นเคยเต็มกระตาจักเทื่อ
ซ้ำนี่ก็ว่าสวย
ซ้ำนี่ก็ว่าสอยพ่อแม่พี่น้องจ้า
หัวล่ะบัดนี้นี่หัวกันเอง
เอาจ้า
พ่อแม่พี่น้องบ่หัวข่อยสิหัวกันเองว่าสิ
พวกเจ้าบ่หัวกระซังตัวข่อยคำพวก
ข่อยสิหัวเจ้าบ่หัวก็สร้างหมู่เจ้าบ่ข่อยสิหัว
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องสะอ่อนคักหลายจ้ะแต่แม่นงามคักหลายพุ่นน่ะ อุ้ย
อุ้ยงามคักงามแน่ดองดองอันคักนี่ดองทั้งทั้งทั้งงาเลยเนาะ
ดองถึงงาเลยอันอันจอยบ้านในดองดอกพ่อแม่พี่น้องเอากลับไปบ้านก็ เอาอันลงใส่น้ำห้อนแล้วก็น้ำเอามาเย็นนอกน้ำเย็นก็ยัดเข้าปากก็ตำบักหุ่งเลย
แล้วงานเข้าป่าก็ตำมาหุงเรียบร้อย
แซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
นี่มื้อนี้ก็เหลือ
กินสดก็แซ่บไปอีกแบบนึงไอ้กินลวกก็กินแซ่บไปอีกแบบนึงกินดองก็แซ่บไปอีกแบบนึงเนาะ พูนน่ะ อุ้ยปุ้ยเนาะ
เลือกเพิ่มอีกค่ะพี่น้องเอ้ย
มาดามเพิ่นขั้นเขียวพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นแตามาดามเด้อคุณอาจารย์เก็บมาดามเก็บโอ้จะแม่นโพดโพ
ขั้นแถว เจ้าอย่า คอยฮู้ว่าเจ้าอย่าเก็บมาเก็บมาเก็บ
บ่บ่บ่เจ้าเก็บโลดนะเดี๋ยวคลิปเจ้าก็สิแสดงเองดอก
โอเคสลับ
มื้อดอกก็สิแสดงให้เจ้าดอกมื้อนี้เจ้าแสดงให้ข่อยก่อน
สลับกันแสดงนะพี่น้อง
แม่นจ้ะ
คักเถอะเด้
อันบ่แม่นดอกก็สิว่าจังซั่นพ่อแม่พี่น้องผู้หนึงเก็บผู้หนึงอันถ่ายมันจังบ่สั่นกล้องแม่จ้ะ
แม่น
ภาพมันจังสิอั่นจังสิบ่งึกงึกงักงักบ่จังได๋ก็สิว่าเป็นอันแม่น
มันจังสิงามคือคนเก็บ
นานเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องบ่ได้ย่องเพิ่นเด้นั่น
ย่องเองแล้ว
ย่องเอง
ถ้าบ่มีผู้ใดย่องก็สิย่องเอง
<laughs> ถ้าบ่ถ้าบ่ได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเพิ่นคันแขว
รอบ่ได้ย้านเลาบ่ย่องพี่น้องจ๋าเพิ่นสิเว้าอ้อมข้างอ้อมแอว
ย่องคือเก่าย่องคือเก่า
บ่เว้าจักเทื่อว่างามคือผู้เก็บเว้าเองซะเลย
<laughs> จัดการเองเลยพ่อแม่พี่น้องอาจ้ะโอเคโอเค
แม่น แย่ง แย่งเว้าเลยเพราะว่าย้านบ่มีคนเว้าต้องเว้าเองพี่น้องจ๋า
บวน <laughs> มากันอยู่สองคนพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องว่านมากันอยู่สองคนก็มาเป็นสิบเป็นเศร้าพะนะโพดเนาะพวกเธอสองคนนี่
แตกที่หลวงตรวจ
คือสิม่วนคักหลายพะนะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องจ้า
ม่วนม่วนพี่น้องเว้าก็เว้าม่วนคัก
ม่วนจ้าม่วน
บ่ได้เว้าเล่นเลยม่วนอีหลีม่วน
เว้าอีหลีอีหลอเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
ม่วน
ม่วนคักม่วนแน่ม่วนโพดม่วนโพอันกระดกปานนั่นตะบักกัน บักอีหยังก็เราเขาเอิ้นอยู่บ้านเฮานั่น
มักอิหยัง
มดมดมดนี่แหละอันที่เป็นพุ่มเป็นพวงอันหน่วยเปรี้ยวๆดำๆส้มๆส้มเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
สมมุติบ่
สิแม่นบักสมมติละติเขาเอิ้น
มันคือหยังข้อยยังบ่รู้เลยบักสม
มันเป็นพวงยาวๆขึ้นมามันสิเป็นกิ่งแล้วก็เป็นลูกเป็นพวงมาน้อยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ข้อยนึกก่อนให้ข้อยนึกก่อน
บ่แม่นบักหว่าเด้อ
ตะลิ่งปิง
บ่แม่นบักตะลิงปิงหน่วยน้อยๆนึงดอกกันหน่วย
น้อยน้อยๆว่าติ
หน่วยน้อยๆส้มๆ อันตอนแรกมันก็ออกมามันก็สีสีเขียวๆก็สิเริ่มออกสีส้มๆแล้วก็พอสุกแล้วมันก็สีสีดำๆอีหยังบักสมมดมดมดอีหยังนี่แหละ
บ่แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวบักไห้
จักจักบักหยังล่ะ
ต้นใบเพิ่นคือใบโพธิ์แม่นบ่
แม่น
บักไห้บักไห้
ว้าย
บ่บักไห้บักไห้บักไห้
บักให้
ไห้บักไห้เออบักไห้ฮู้แล้วพี่น้องจ๋าบักไห้ <laughs> ญาติคนแย่งเว้าพ่อพี่น้องว่าโอ้ยมาด่าเพิ่นเขาบ่แย่งเจ้าเว้าดอกบักไห้บักไห้พี่น้องจ๋า
บักให้ คิดอยู่พ่อแม่พี่น้องคิดคิดคิดบ้านเนี่ยคิดบ้านเนี่ยออกน้องก็ย่านใหญ่ย่างเบ้า
ญาติแต่พี่จ้อยแย่งเว้าพี่น้อง บักคำไห้จังบักหยังไผก็ยังบ่ฮู้เลยบักคำไห้อิหยังบักคำ
บักคำใหม่
บักอิหยังก่อนที่แพทย์ว่าบักสมมติเด้อบักสมมติ
บักสมมติ
มันคืออิหยังข่อยยังบ่ฮู้ บักสมมติว่าซั่นเว้าออกมาได้จั่งใด
เจ้าก็เว้า เว้าเว้าไปเว้ามามาดามเฮ็ด
โอ้ย
ไอ้มังคุดคืออะไรก็ละมุดไงเพิ่นว่า โอ้แม่พี่น้อง มังคุดคืออะไรก็ละมุดไงบ่ได้จักผู้ใดสิแย่งเพิ่นเว้าพ่อแม่พี่น้อง
ก็ละมุดไงบัดนี้ โอ้ยอยากหัวเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเริ่มเจ็บท้องแล้วล่ะเริ่มเจ็บผมแก้มแล้วล่ะ อู้ยเบิ่งพวกนี้จะแม่นเพิ่นปวดเพิ่นโพดหลาย
มามาสิจัดให้จักหน่อย นี่มา ให้เข้ามาใกล้ๆพ่อแม่พี่น้องเห็นนำแหน่เออเพิ่นสิได้อยากเด็ดนำนี่เห็นบ่พี่น้อง
ไก่หลายก็เลยสิบ่ซัดกล้องจอยนั่น
เอ้าบ่เราเด็ดง่ายง่ายพี่น้องเราใจง่าย
โอ้ย
จับซ้ำนี่แล้วก็ออกเห็นบ่
อืม
ซ้ำนี่เพิ่นก็ออกมาแล้วเห็นบ่ งามเนาะบ่น่าเชื่อ
เป็นพวงอยู่
พี่น้องจ๋า สีสันเพิ่นก็เป็นตาแซ่บแท้เดะ
ว้ายจักแซ่บบ่แซ่บแล้ว
สีสัน
กินหมดเครื่องกระบุงแล้วเมื่อวาน
ว้าย <laughs>
แซ่บคักกันแล้วอู้จะแม่นงาม
แซ่บแซ่บแซ่บ
มาจ้าพ่อแม่พี่น้องยื่นมือออกมาเอามาปีนเอา
เก็บมาเก็บมา
มาปีนซอยจอยกับมาดามเนี่ยนี่นะมาแย่งมาดามแล้วเก็บเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า
คันผู้บ่าวบีบแต่ผู้บ่าวขับรถผ่านบีบแต่ใส่นี่แสดงว่าแซวเด้อ
นาน ว่าได้ยินไผแซวจักคนอยู่ตั้งแต่เว้าอยู่
ว่าอยากให้เขาแซวแต่ได้บ่มีผู้ใดบีบแต่ใส่จักคนพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ก็สิบ่ว่าสองสาวน่ะเพิ่นเฮ็ดหยังบ่ก็สิบ่สงสัยกันแน่บ่
บ่
เป็นหยังคือบ่สงสัยอยากเห็น
หิวข้าวเฝ้าเมียเฮียน <laughs>
โอ้ยคือฮอดเมียบ่จ้ะ เฮ้ย
หิวข้าวเฝ้าเมียเฮียน
น่าสิจอดรถมาถามแหน่เพิ่นเฮ็ดหยังก็สิว่าแน่เนาะ
มันจอดยากก็เขาสิบ่จอดหั่นน่ะ
อันนี้มองจอดรถน่ะ
โอ้ยฟังทั้งโอ้นี่เด้มองจอดรถเอาจอดซั่นน่ะ
มองจอดทางนี้
<laughs>
ก็น่าสิจอดถามเขาแน่ก็บ่เนาะเฮ้ยจะแม่นเราคัก
เอ้ยเนาะ <laughs>
บ่ได้เพิ่นอยากให้
เขาเขาเขาหอมอบไก่เขาสิเฝ้าเมื่อกินข้าว
บ่อันน้องแพนเราแซวมาแล้วว่าซัพพอเพิ่นประกันเข้าป่าอันในคลิปภาคเสียนที่เฮา
เออ
ผู้บ่าวผู้บ่าวแล่นผ่านน่ะแหม
เออเออเออ
แต่ว่าห้วยแล่นผู้บ่าวมันน่ะน้องแพนว่าอันซัพพอเพิ่นประกันออกป่าดูๆก็เลยนี่ล่ะน้องแพนมีแนวกินใจแล้วว่า
<laughs> ผู้บ่าวเต็มป่าอยู่จ้ะ
เฮ้ย บ่าวเต็มป่าอยู่เว้ย แต่ว่าปั่นจักรยานจักว่าแล่น
<laughs> คักแต่ได้ละเนี่ย ก็สิว่าเอิ้นไอ้พวกไอ้จิตเอิ้นนั่นผู้บ่าวพระเอกไปนำเนี่ยบ่จ้ะบ่บ่บ่
บ่บ่บ่ บอกว่าพวกเธอรอฉันอยู่บ้านนี่ล่ะเด้อ
เออ
บ่ต้องไปนำดอก
มันไปบ่ได้มันปีนเขามันย่างยากอยู่บ้านนี่ล่ะว่าซั่น
บ่บ่ เออ มันสิมึน
แม่น
มันสิตกเขา
โอ้ยอยู่บ้านนั่นแหละเป็นห่วงสุขภาพ
ปวดได้เพิ่น ว้า เมื่อไรแท้
<laughs> มาเลย
อ่านกินผู้ชายนะพี่น้อง
<laughs> อู้ยจะแม่นงาม
นี่เว้ย
เก็บแป๊บเดียวเนาะ
ข้าวเดียวเนาะเบิ่งติล่ะพี่น้องจ๋า
อุ้ย พุ่นน่ะอุ้ยงามเลย
หัวรั่วอยู่เนาะงามคักอุ้ย
งามงามงาม
กำลังสิแนมหาศอกมุมใดเห็นบ่น่ะเห็นบ่ไปเอาพุ่นมุมพุ่นบ่
เห็นเห็นใจเห็น บ่เนี่ยพวกนี้ก็ได้นี่ใจหมดพวก
เห็นอยู่บ่โอเค ได้ได้ได้
พวกนี้อุ้ยอันนี้มองนี่นี่ละพวกนี้ละ
จัดให้จัดให้จัดให้
พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจ้านั่นล่ะ
นี่บ่ มากองลงมากองลงมา
อากองลงมาพ่อแม่พี่น้องจ้า
อืมเห็นอยู่มันบ่
กองซอยมาดาม พากันยื่นมือออกมาลุ่มมาสกรรมเอาผักกุม
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อพุ่นน่ะอู้ย
หมู่เจ้าสาบ่ทันมาดามเด้อ
บ่ทันมาดามเด้อมาดามเร็วๆเด้อมือเล่าหั่นน่ะแล้วยางเร็วพร้อมนะ
วาย ย่างเร็วพร้อมละค่ะ
เพิ่นนั่นปล่อยให้เอื้อยย่างก่อนหันหานาที
เจ้าไปก่อนโหลดว่าซั่น
จะไปก่อนโลดพะนะเอื้อยก็ไปเพิ่นว่าเออแพทย์เอื้อยย่างก่อนย่างหลังเอื้อยก็ตัวกระแซงเอื้อยคือเก่าสักพักเพิ่นว่าห้วยขอแซงเจ้าอีหลีตัวนี้แม่บ่อ้ายก็บอกแล้วซั่นดอก หากจะแม่นแลนหยังกระดอกกระเดียบ่พากัน เมียกันนั่นพุ่นน่ะผู้บ่าวแนมเบิ่งผู้บ่าวรถคันใหญ่ๆพุ่นน่ะ
ไว้ เฮ้ย
เอ้ยใส่แว่นตาคือทรงหล่อแท้
แนมเห็น แนมเห็นข่อยว่าล่ะใส่แว่นตา
เพิ่นเห็นเพิ่นเห็นเสือเจ้าอยู่
ถอดแว่นออกนะบัดเดี๋ยวนี้บัดนี้
ถอดแว่นดอกว้ายไห้หมดแล้ว
ว่าแล้ว แซวผู้บ่าวเด้อพี่น้องเอ้ย
แซ่บผู้บ่าวจ้ะพูดน่ะ
ครับ
เอ้ยผู้บ่าวใส่แว่นตาก่อนเพิ่นสิใส่แว่นตาเหลียบแดด
เดี๋ยวต้องตาเราเสร็จแล้วถ้าบ่ใส่แว่นตาบ่ได้เดี๋ยวมันส่อง
ซองตาเพิ่นจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เอ้ยพุ่นน่ะอู้สะอวนคัก
เอาอยู่
เก็บเอาแน่ต่ำๆแต่เก็บเอาแน่นั่น
เนาะเนาะ ว้ายจะได้จัง บ่เก็บเอาเหล้าเลือตนเหล้า
เพิ่นว่าอันเกิดต่ำๆก่อนนะว่าซั่นสองสาวสิได้เก็บอัน
ปานนั้นก็ยังมองข้ามเพิ่นอยู่
บ่ได้มองข้ามเก็บไปไว้ถ้าเก็บเทื่อหลัง
อ๋อแม่นแม่นจ้ะ เนาะ
แม่นค่ะ บัดทีนี้ล่ะสิคั้นส้มให้มันสะใจไปเลยมันหนำใจไปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เนาะ เก็บไปกินแบบว่า อัน สิได้คั้น
ปีหนึ่งมันออกเทื่อหนึ่งพ่อแม่พี่น้องจักหน่อยเพิ่นบานเพิ่นใหญ่แล้วมันสินั่น
ไว้ต้องรีบเก็บนะรุ่นนี้ก็ต้องรีบเก็บซ้ำนี่กำลังพอดีใหญ่กว่านี้มันจะออกฝักแล้วพี่น้องจ๋า
กำลังพอดี แม่นจ้ะ
มันจะออกฝัก
<laughs> ผู้ใดขี่ผ่านก็แนม
ก็สิว่าสองสาวนี่เฮ็ดยาก เรารู้จักผักกุ่มบ่
พวกข่อยมาเก็บผักอ้ายเอ้ยผัวก็บ่ได้ให้ลำบากดอกเว้าก็เว้าซะทุกข่อยมักลำบาก
บ่ หมู่ข้อยว่า มื้อมื้อหนึ่งเอาเว้าเว้าเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นฟังแหน่มื้อหนึ่งย่างไปนำกัน
<laughs> อืม
แค่ก็เลยว่าอันจักเขาแนมแนวใดบ่ฮู้ล่ะเพิ่นศูนย์พี่น้องอย่าแนมเด้เพิ่นว่า
<laughs> เออ
จมจม แนมเฮ็ดหยังอันจมอันเขาบ่ได้ยินดอก
<laughs>
บ่ได้ลำบากในชีวิตนี่ อันเว้าอันตามภาษาเนาะอัน
เว้าม่วนเว้าเล่นนะพ่อแม่พี่น้อง
ผัวบ่ได้เลี้ยงให้ลำบากบ่ได้เลี้ยงอดเลี้ยงยาได้หั้งมักมักแนวนี้เพิ่นนะ
<laughs> เนื้อเนื้อเต็มอยู่บ้านอยู่นั่นน่ะแต่ว่าสิกินผักก็ยังว่า
แม่น กินผัก เว้าเว้าแล้วก็หัวกันสองคนพี่น้อง
<laughs>
เขาบ่ได้ยินดอกเว้ากันสองคนนี่ล่ะ ผัวข้อยเลี้ยงข้อยดีแท้เดะเพิ่นว่า
<laughs> เขาบ่ได้เว้าหยังอยู่
เขาบ่ได้เว้าหยังซ้ำเขาเอิ้นหยังรู้บ่กินปูนร้อนท้องบ่ได้
<laughs> บ่แม่นเขาเอิ้นว่า
ไว้
ย้านตาบ่ได้อันนั้นย้านตาได้บ่ได้เอิ้นว่าอิหยังก่อนล่ะ ประโยคบอกเล่า
แม่นแม่นบ่มีผู้ใดถาม
นี่คือเอิ้นว่าประโยคบอกเล่าอืม
บ่มีผู้ใดถามก็อยากเล่า
แม่นอยากเล่าประโยคบอกเล่าพ่อแม่พี่น้อง
แม่นแม่น ประโยคบอกเล่าเล่าสู่กันฟัง
แม่นจ้ะ โอ้แต่แม่นมันโพดมันโพดพ่อแม่พี่น้องเอ
อยู่เทิงๆนั่นแหมอ้ยากขึ้นแท้เดะ
ย พุ่นน่ะซาบลาบอยู่พุ่นน่ะพวกเจ้าเอ้ย
อยากขึ้นอยู่เดะ
เอาล่ะเอาล่ะเอามาเอาอันต่ำๆเด้อ
เบิ่งแหน่ให้เพิ่นเบิ่งควงนั่นแหน่น่ะเป็นตาออนซอนน่ะถ้ามีไม้สาวนี่มาปีอันมาอันนี้เห็นบ่
เห็นเห็นพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ
เนาะพู้นน่ะ อื้อ้
ยพุ่นน่ะจะแม่นงามถือแสงแดด
เนาะแต่แม่นเลางามคัก้
เอ ยโพดโพบักโม่บักแตงจะแม่นงามคักหลายเหลืองอลามเต็มต้นอยู่พ่อแม่พี่น้อง
ว้าย อืม อู้ออนซอนเด้
ไปเหมาสิบรถมาแล้วพวกเจ้าเด้อเหมาฟ้าวมา
เฮ้
ฟ้าวมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอารถสิบล้อมาใส่เอาเลยมันกำลัง
น้องสมบูรณ์ว่า อัน คือบ่เหมาสิบล้อไปใส่รถพักกวางตุ้งพะนะโอ๊ยใจ <laughs> ใจเย็นน้องสมบูรณ์ใจเย็นๆจ้ะ
ใจเย็นๆจ้ะใจเย็น
เอาไว้เก็บหลายมือมันสิไปเก็บทีเดียวเก็บมือเดียวมันบ่ได้น้องสมบูรณ์
บ่แล้ว
อันนี้มีออเดอร์มาอีกแล้วเด้นี่
เอาอีกแล้วบ่ไปเดี๋ยวไป้จัดให้
โอ ยบ่คู่กันอู้นี่งามคักหม่องนี่โอ้ย
งาม เอาจัก
แป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อ แป๊บนึงเด้อจ้ะเด้อไอ้ท่าได้กะซะแม่นแตนหมด
สีเสื้อมันบ่ซะแม่นแต่ มองเห็นมาแต่ไกลเด้อเพิ่น
<laughs> บ่ สีเสือกะซะแม่นแตนเบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะแม่นโพดโพ
บ่มีผู้ใดฟินส่ำมาดามอีกแล้ว
ว้ายบ่จ้าบ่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 
เบิ่งช่อนี่เด้อพี่น้องจ๋านี่เอาไปลวกอันกินกับป่นเนี่ย <laughs> มันคือสิแซ่บคักเนาะ
บ่แล้วก็ไปหาซื้อบักเขือมาซุปเถอะเฮ้ย
ป่น เนาะเออเนาะซุปใส่บักเขือคือสิแซ่บ
แม่นอยู่ พุ่นน่ะจะแม่นงามคักหลาย
เจ้าคิดได้จั่งใด เจ้าคิดได้จั่งใด
คิดได้หมดแล้วล่ะแนวอยากอันแนวได้เสียนหายมาดามมันมาปน <laughs> มาดามเป็นคนสุบพ่อแม่พี่น้อง
ข่อยสิตัดให้เจ้าเลยมื้อแลงข่อยมีบักเขืออยู่
เอามีอยู่ติ
บ่แม่นเลาเน่าถิ่มเบิดแล้วบ่
<laughs> ข้าตะออกปลาซื้อมา
ข่อยคาแต่ออกป่าซื้อบักเขือไว้บักเขือจนแหล่เบิดก็กินแต่ผักป่าเนาะ
แมนอยู่
มื้อเช้าก็เว้าซื่อๆผัดผัดกวางตุ้งผักข่า กวางตุ้งฝรั่งไอ้คะน้าฝรั่งที่พ่อแม่พี่น้องเอิ้นว่าอันผัดใส่ปลากระป๋องทุบบักพริกกระเทียมใส่หั่นเจียวให้หอมเอาผักลงพอผักเริ่มสุกๆแล้วแม่นบ่
อืม อุ้ย อืม
ก็เอาซะปลากระป๋องลง
วาย
ส่ำนั้นล่ะพี่น้องเอ้ยน้ำมันหอยหน่อยหนึ่ง
อุ้ย
ปรุงไปเลยแซ่บคักโอ้ย
เอาจังสี่ซะไป
เอาจั่งใด
คันบ่เขือมันเอากระซุบดอกผักกุมหั่นล่ะไป
โอเค
งอนแล้ว <laughs> พ่อแม่พี่น้องอันเรื่องอันอันเรื่องพริกแพนเฮ็ดอันการเฮ็ดเฮ็ดเมนูเมนูอาหารนี่ต้องให้จอย
ว่าแล้วเพิ่น เจ้าซุปมาให้ข้อยกินแหน่ว่าแล้ว
เดี๋ยวข้อยสิซุปดอกงอนแล้ว
ซุปมาให้ข้อยซิมแหน่เด้อ
ค่ะ
อุ๊ยเลิศคักเว้ย
ข้อยสิซุปใส่บะเขือนั่นล่ะ
โมเมนต์นี้คือคักแท้รถอย่าฟ้าวมากำลังบ่หนวกหู
มาแล้ว
ย้านบ่แม่นหยังนะ
ปานซ้ำบ่ปาน
ย้าน ย้านเสียงรถหงำเสียงหมู่เราย้านเพิ่นบ่ได้ยิน
โอ้ยบ่งำดอกไอ้เพิ่นงำโลดมื้อนี้น่ะอื้อเต็มกระตาแล้วแป๊บเดียวพุ่นน่ะสับลาบ
เลิศบ่คะ
เลือดคักเลือดแน่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
คนเลิศคนอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
เลิศคักเลิศ
ฟินคักหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ฟินแฮงอืมหอมแฮงหอมคือกลิ่นหยังรู้บ่มันหอมคือกลิ่นดอกสะแบง
กินหยังคะ มันหยังน้อดอกสะแบงน้อ
จอยบ่รู้ดอกสะแบงพี่น้องเอ้ยเจ้าบ่รู้จักต้น
<laughs> เว้ามาแต่ละอย่างนี่มึนตึบเลย <laughs> พ่อแม่พี่น้อง
เอ้าเจ้าบ่รู้ต้นสะแบงอีหลีบ่
บ่รู้จักมันหยังละต้นสะแบง
โอ๊ยก็เจ้าเห็นบ่หมากเลาหมากเลาสิเป็นสีแดงแดงที่มันเป็นพวงๆต้นใหญ่ๆที่แมงแคงเลามักอยู่น่ะแหมใบใหญ่ๆใบใหญ่ๆอยู่ในทุ่งนาสิมีทุกทุ่งนาเลย
บ่แม่นต้นบักข้อติน้อ
บ่แม่นบักพ้อบ่แม่นอันนี้ใบสะแบงเลาสิใบใหญ่ๆเลยพี่จอยแมง
<laughs> ว้าย แมงแข้งมันมักอยู่ติ
แมงแคงมักอยู่
โอ้ยแมงแข้งไทยอุดรก็อยู่แต่ต้นบักข้อเนาะ
ไว้
อีหลีแพท
จักอิหยัง
เอา <laughs> อีหลี
เจ้าบ่รู้จักต้นสะแบงอีหลีบ่
บ่รู้จักต้นบักข้อรู้จักต้นบักข้อต้นบักแดงต้นบักเหลื่อมต้นบักวา
ต้นบักแดงมันคืออิหยังน้อ
บักแดงกับต้นใหญ่ๆอันนี้ที่เขาเจ้าเอาไม้มาเฮ็ดบ้านไม้มันทนๆนะท่าน
บ่
อันหน่วยมันก็สิเห็นเวลามันสุกแล้วหน่วยมันก็สิแบนๆ
บ่
มันสิแบนคือจังฝ่ามือนี่แหละหน่วยมันน่ะที่เขาคน DENMARK มักเอามาเฮ็ดประดับอันนั้นอันอยู่เลยอันกาเดโซนนั่นนะอยู่เลยกาเดชาเอ่อชาเดโซนกาเดโซนอันนี้แนวอันจัดตกแต่งอันยุ่นอันแต่ตุ๊ดอันอันประดับเทียนใส่อันแหม่หน่วยบักแดงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ฮู้จักต้นบักแดงอีกแล้ว
โทษ สะแบงน่ะสะแบงเนี่ยดอกเลาสิเป็นพวงลงมาคือจะเป็นพวงจั่งซี้ล่ะเป็นพวงจั่งซี้แล้วเวลาเลาอันนี้มาที่แรกเลาสิเป็นสีเขียวพอเลาสุกเลาสิเป็นสีแดงแล้วเราสิมาเฮ็ดบักปิ่นเราสิจับลงมาจั่งซี้แม่นบ่นี่จับเลาลงมาจั่งซี้นี่อื้อนี่บัดทีนี้เราก็หมุนจั่งซี้แล้วเลาก็สิมีสองซีกสองแฉกว่าซั้น
บ่แม่นเขาเอิ้นต้นซาดติเนาะทางนี้โอ๊ย
เออต้นสาดต้นสะแบงนั่นล่ะ เอาอีกแล้ว
<laughs>
เออ
เอ
ต้นซาต้นสะแบงอะละบ้านข้อยเอิ้นสะแบง
อ เออก็ว่านี่แม่ จักแล้วเด้อกันว่าต้นซ่านะดูอยู่ โอ้แม่พี่น้อง
แม่นบ่แม่นต้นนั่นล่ะต้นนั่นแหละ
อันกันที่หน่วยเวลาหน่วยมันหลุดลงมานั่น
แม่น หน่วยเพิ่นอยู่ทางเทิงเพิ่นสิเป็นวงกลมแล้วเพิ่นสิมี
เออหันละหันละแล้วเขาก็จะมาหมุนแล้วก็สิ
อันนี้ออกมาจั่งซี้แล้วเราก็หมุนจั่งซี้ แม่นนั่น้ล่ะ
โอ ยดอกมันหอมหอมตัวนั่นน่ะเออ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะคิดคือกันนั่นล่ะ
เอาละเออพ่อแม่พี่น้องลงรอยกันแล้วลงรอยกันแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอาละ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ยืนงงกันอยู่ถนน
เอาละเก็บต่อ <laughs> ลงรอยกันแล้วพ่อแม่พี่น้องโอ้ยจอยกับมัน <laughs> จอยบ่ค่อยได้ลงทงลงให้จังสั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจอยกับ
ผู้หนึ่งว่าต้นซาดผู้หนึ่งว่าต้นสะแบงถูกปะ
สะแบงเขาเอิ้นต้นสะแบงติ
เพราะบ้านแพทย์น่ะเอิ้นต้นสะแบง
อ๋อ
เพราะว่าเราเราดอกเราแดงๆก็เลยว่าแบงแบง
โอ้ยมันแม่นจอยเอิ้นถือจักถือบ่ถือไทยอุดรบอกมาแน่เด้อมันสิอยู่น้ำไห้คนดอกต้นมันสิใหญ่ๆ
อะไร
ดอกมันอันอันต้นอันอันซาดนี่ล่ะอันที่หน่วยบักปิ้นนี่ล่ะ
เออ แม่นแม่นนี่ละ
แต่ดอกมันสออกเป็นพวงเป็นพวง
แม่นอันเดียวกันนั่นละ
ยามมื้อเช้ามันหน่วยมันสิหล่นลงมา
ใบเพิ่นสิใหญ่ๆดอก
เบ้อใบมันใหญ่ๆ
เออ
เออเอาแล้วพ่อแม่พี่น้องแม่นแล้วเว้าเรื่องเดียวกันนี่ล่ะซะ
แม่นเรื่องเดียวกันนี่ละกลัวสิเข้าใจกัน
<laughs> งึดหลาย
เงือแท้โว้ย
<laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่จนจนข้อแหบข้อแห้ง
คอแห้งอีหลี
เถียงกันเรื่องต้นบักสะแบง
เจ้าบ่รู้จักติเพิ่นว่า
เจ้าบ่ฮู้จักติ
โอ๊ย
มาถามเพิ่น
นั่นล่ะแมงแคงเรามักอยู่ต้นนี้
มันอยู่ติ
แมงแคงตัวใหญ่ๆน่ะเจ้ารู้จักบ่แมงแคงตัวใหญ่ๆบ่แม่นแมงแคงขาโป้เดะแมงแคงตัวใหญ่ๆอะที่เขาเอามาตำป่นตำแจ่วตัวใหญ่ๆอะเอาเขารู้จักแมงแคงเอา
ไอ้แพท
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แม่งแข้งอันโตที่มันอันนั้น
แมงแคงหัวโป้เอ้ยบ่แม่นแมงแคงใหญ่เลยแบบแมงแคงบ่แม่นบ่แม่นแมงคับเดะแมงแคง
เออก็แม่งแข้งก็แม่งทับนั่นรู้อยู่ต้นเปลือกมันสีน้ำเงินเนาะเหลื่อมๆเนาะ
แม่นเปลือกเพิ่นสิสีน้ำเงินเหลื่อมๆงามๆ
เออแม่งแข้งขาโปโปโตนมาใหญ่ปานใดบ่แม่นบ่
อั่นแมงแคงขาโป้ตัวบ่ใหญ่แต่ว่าแมงแคงตัวนี้ตัวใหญ่โตแล้วสิคือหัวนิ้วโป้งมือจั่งซี้เนี่ยโตเพิ่นสิป้อมๆประมาณนี้นี่
เอาติ บ่ เออ
นี่เพิ่นสิอยู่นำใบต้นตัวนี้เลยแมงแคงตัวนี้
ว้ายคือบ่เคยเห็น
เว้ยเจ้าไปพิมพ์เบิ่งเด้อแมงแคงว่าจั่งซี้เพิ่นสิขึ้นมาเลย
<laughs> เอาแล้ว
เราเราเป็นสัตว์
บ่บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นแมงมันอยู่น้ำต้นนี่ก็สิว่าจังซั่นน่ะ
อืมเราอยู่นำต้นนี้ล่ะ
เคยเห็นอยู่น้ำต้นบักข้อบ่แม่นติ
บ่แมงต้นบักค้อก็แม่นอยู่แมงแคงขาโป้แต่แมงแคงตัวนี้เราสิอยู่ในต้นตัวนี้แหละต้นสะแบงนี่ล่ะ
อืม โอ้ยบัดว่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาละบัดเทื่อนี้
เอาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องว่าสองคนสรรหาอิหยังมาพ่อแม่พี่น้องอยากเห็นนำ
โอ้เอาอีกแล้วบัดเทื่อนี้ โอ้ย <laughs> จอยก็แฮงจอยก็บ้านนอกอยู่คันซั่นสิได้เถียงกับเขาติหัวปีก็หยวกกล้วยน่ะ
มาดามเราทางบ้านนอกค่ะมาดามเราหูได้พี่น้องจ๋ามาดามเราหูได้พอเราอยู่แต่ถง
<laughs> เพื่อนสาวอีกผู้หนึงเพิ่นว่าอั่นพ่อแม่นพาอยู่ตะทงหน้าบ่มีเงินลูกซื้อขนมให้ลูกกินเพิ่นว่า
บ้านนอก
<laughs> <laughs> อยู่แต่ตรงหน้าบ่พาลูกเขาในบ้านจักเที่ยมันว่า
เพื่อนสาวทางใด
เพื่อนสาวจอยนี่ล่ะ ลูกอยากกินขนมกับพาลูกไปนอนอยู่หน้าว่าซั่น
อีหลีบ่
บ่แต่ละตนศาสตร์ <laughs> อีหลีญาติลูกแอวกินขนมเดี๋ยวจังเก็บเอาก็ได้เอา
เอาสมัยแต่กี้มันก็แม่นอยู่สมัยแต่กี้มันก็บ่ค่อยได้กินขนมดอก
โอ้ยบ้านข่อยหั่นน่ะ
ขนมโอเด้งนั่นรู้จักบ่
เอาอีกแล้วหาแนวมาเว้าอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> รู้จักถ้าขนมขี้โก้ไข่ขี้โก้ขี้เกียม
โอ๊ยขนมโอเด้งผู้ใดบ่รู้นี่เชยมากนะ
อืม
ผู้ใดเพิ่นโอเด้งห่อสีแดงน่ะแหมที่เขาใส่อันเป็น <coughs>
สิฮู้จักอยู่นะหังลืมคิดว่าวนแล้ว
คือ คือชูรสหลายๆน่ะแหมที่มันสิเป็นผงเอามือแจกินเนี่ยมันแซ่บ ผู้ใดมา
อุ๊ย
พ่อแม่พี่น้องก็สิว่า
<laughs>
มาดามเจ้าคืออีสานบ้านนอกคักแท้ของแท้เลยพี่น้องจ๋า
โอ้
อีสานขนาดแท้นะจ๊ะ
สงสัยสิใครฮู้จักอยู่นั่นแหละแต่คือสิลืม
ขนมโอเด้งนี่แบบว่าเขาแบบว่าแบบเขาแบบว่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะดังแรงว่านั่น
แม่นบ่หม่อมแม่ก็พาอยู่ตันพาหม่อมแม่พาเฮ็ดตั้งแต่ทานขายเลยบ่รู้เรื่องหยังนำเขาเจ้า
เลยบ่รู้เรื่องหยังข้างนอกขนมบ่ติบ่ได้กินขนมโอเด้งนี่บ่เลียมือ <laughs> เพราะว่าหยังมันว่ามันมันสิมีผงอยู่ไหมพี่น้องมันสิมีผงอยู่ใน
อืม วาย อืม
ผสมในขนมเลยแม้นเราสิผ่านน่ะแม้นเราสิห่อจังบ่ยาวสั้นๆแล้วมันสิมีผงผสมห่อสีแดงๆแล้วเวลาเราจกกินน่ะมันสิมีมันสิมีคล้ายๆว่าเป็นผงของเขาแจ
บ่ว่า บ่โอ้ยแสดงว่าตอนนั้นแม่บ่มีเงินซื้อขนมโบเด้งสู่กิน <laughs> รู้จักกินตั้งแต่อันนั้นนั้นไวๆเห็นไหม
ไม่ไม่
สร้างน้อย
เออมีคือกันแต่ว่าโอเด้ง สมัยเก่าเลย
ขนมถั่วตัดขนมอันไข่เต่ามีซุอย่างแล้วสมัยนั้นแต่ว่าก็จำบ่ได้มันก็โดนเติบมาแล้ว
รู้จักกันโอเด้ง
แต่ว่าพวกขนมหม้อแกงนี่โอ้ยยามมื้อแลงหกโมงแลงรถมาจอดอยู่ข้างบ้านกิ้งลิงกิ้งลิง
มาดามบ่เคยบอก
<laughs> มาโลดจักว่าขนมสั้นจักว่าขนมมันสาคูไส้หมูขนมหม้อแกงอันนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลูกห้าคนล้อมรถเต็มซาบลาบ <laughs> หมดมื้อละพันห้าสิบหกสิบบาทสิว่าพ่อแล้วบอกคลิปนี้เธอ
มันต้นก็ตาละพ่อแล้วเนาะ
มันล้นแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่งแน่โพดพ่ออีหลี
เรื่องขนมก็สิจบเรื่องขนมเรื่องของของเรื่องแมงแคงกับเรื่องอีหยังก็ต้นสะแบงกับต้นซาด
ขนม <laughs>
ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ค่อยมาฟัง
จบไปส่ำนี้พ่อแม่พี่น้อง
ฟังต่อในคลิปหน้าเด้อพี่น้องมาสานต่อคลิปหน้าเพราะว่าเว้าไปหลายกว่านี้สิเถียงกันหลายบ่ลงรอย
จ้ะ <laughs> เดี๋ยวสิบ่ลงรอยกันพ่อแม่พี่น้อง
มันมันสิบ่ดีพี่น้องจ๋า
แม่น
มันมันมันบ่ดีเด้อพี่น้องเพราะว่าเถียงกันบ่ลงรอย
<laughs>
บ่แม่นปิดคลิปแล้วไปเถียงกันต่อซะแล้ว
ปิดคลิปบ่ได้แท้ปิดคลิปไปเถียงกันต่อแม่นเหรอ
เถียงกันต่อวันนี้
โอ้จ้าพ่อแม่พี่น้องแค่นี้เลยเด้อจ้าเด้อคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่เลยจ้ากราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ทุก subscribe อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจ เอ่อพูนแล้วจ้า มาดามเห็ดมัสลูมกับ Enjoy Lifestyle in DENMARK เด้อจ้าเด้อบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
รักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ